สวัสดีค่ะ เป็นจังไดน้อ เอฟซี เลขใกล้จะออกแล้วเด้อจ้ะ เหลืออีก 2-3 วันจ้ะ พอดีมีข่าวดีจะเล่าสู่กันฟังเนาะ แม่หมอนเพิ่นฝันดี งวดที่แล้วเพิ่นก็ถูกอยู่เด้จ้ะ 68 เลขรถเพิ่นเนาะค่ะ จ้า แม่พิมพ์ก็เลยจะลงให้เบิ่ง เดี๋ยวสิว่าบ่เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนำกันเด้อ เอฟซี เด้อ นี่ ดอกวาสนาบ้านแม่พิมพ์ มันสิโชคใหญ่บ่ จังว่าว่านี่ล่ะจ้ะ พ่ออุทิศก็ฝันว่ากินกุ้ง กินกุ้ง โตใหญ่ โตอ้วน โตพีเพิ่นว่า ดอกวาสนา ดอกไม้ออกอ้อมเฮือนอ้อมซานจ้ะ สิได้โชคใหญ่บ่ จังว่าว่านี่ล่ะ ผูกผ้าให้ละเด้อนี่ ผูกให้ละจ้ะ สามสีพุ้นนะ ผูกรับขวัญให้เทวดา รักษาต้นวาสนาแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้ะ พ่ออุทิศฝันดี แม่หมอนก็ฝันดี ลูกสาวนี่ล่ะจ้ะ ฮักแพง ไปมาหาสู่กัน ไปไสก็ต้องแวะหาลาวก่อน คิดฮอด เพิ่นฝันดีล่ะจ้ะ เพิ่นฝันว่ารถเพิ่นหายเนาะค่ะเนาะ แม่หมอน งวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าเพิ่นขี่ใส่รถยนต์เพิ่นจ้ะ ขี่ใส่รถกระบะเต็ม เต็มท้ายรถกระบะเพิ่นว่า งวดนี้ก็ฝันเกี่ยวกับรถมอไซค์เพิ่นว่า ก็สิออกเลขรถคือเก่านี่ล่ะแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวจะลงให้เป็นแนวทาง เอฟซี เนาะค่ะเนาะ มันตรงกับเลขพ่ออุทิศจ้ะ พ่ออุทิศกำลังไปเอาสมุดมาเขียนให้เบิ่งจ้ะ พาชมสวนเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ พาชมบักละมุดยักษ์พ่ออุทิศจ้ะ เป็นหน่วยดกขนาด สิมีโชคลาภก้อนใหญ่บ่พ่ออุทิศเอ้ย ดกคักปีนี้ นี่จ้ะเลขรถลูกสาวที่เพิ่นฝันว่าเพิ่นขี่ใส่รถเนาะค่ะเนาะ เลขออกเต็มเต็มเลยว่าซั่น งวดที่แล้วเข้าเต็มเต็ม แต่ว่างวดนี้ก็ อันนี้ก็เลขเบอร์โทรศัพท์ลาวดอกจ้ะ เบอร์โทรศัพท์ลาว นี่จ้ะเลขแม่หมอนเพิ่นให้มาเด้อค่ะ เอฟซี 6419 ฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์หายตั้งแต่ต่องวด เพิ่นก็เลยซื้อตัวนี้ละจ้ะ จัดไว้หลายแล้ว งวดที่แล้วฝันว่าขี่ใส่รถกระบะเต็มรถเพิ่นว่า เลขก็ออก 68 เลขท้ายทะเบียนรถ งวดนี้ก็เลยฝันต่องวด มอเตอร์ไซค์หาย เลขรถ 6419 จ้ะ เอฟซี เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ แม่หมอนก็ให้ข้อมูลมาจังซี่ล่ะจ้ะ ค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้เด้อค่ะ อิหยังก็แบ่งปันกันจ้า ให้ไปเป็นแนวทางเด้อ มักก็ไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หาได้โชคได้หมานนำลาว ปีนี้รู้สึกว่าดวงแม่หมอนจะมาแล้วเนาะพ่ออุทิศเนาะ มีแต่จะโชคใหญ่ล่ะเพิ่นว่า ฝันไปฝันตรงกันกับพ่ออุทิศพอดี พ่ออุทิศก็ฝันว่าได้กินกุ้ง พ่ออุทิศก็จะจัด 1991 นี่ล่ะหลายจ้ะ เพราะว่าไปเสี่ยงเซียมซีก็ได้ 19 งวดนี้เด้อค่ะ เอฟซี พ่ออุทิศก็ได้ มักกะซื้อนำลองเบิ่ง แต่ว่าคิดว่าอิหยังดีๆ จะเข้ามาแล้วล่ะจ้า ค่ะ ก็ให้มีโชคมีลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ งวดสิมานี่เนาะค่ะเนาะ 17 มกราคม 65 นี่ล่ะจ้า ปีใหม่แล้ว ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆ ดีๆ เข้ามาจ้า ร่ำๆ รวยๆ นำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ แม่นเนาะ
บ่ เพิ่นฝันว่าอันขี้แตกใส่รถคันนั้น ปิกอัพคันที่มีปั๊มลมเต็มอยู่หั่น ออกเต็มๆ เลย 68 86 มันบ่มีตัวสับจักตัวเลย
งวดนี้ฝันต่องวด
ฝันต่องวด
รถมอเตอร์ไซค์หายเพิ่นว่า หนูก็สิจัดเลขทะเบียนรถอยู่แล้วแม่ว่าซั่น แต่ว่าเลข 69 มันตรงกับเลขโทรศัพท์เราดิเนาะ
ตรงกัน
6419 เอฟซีก็เบิ่งนำกันจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ รวยๆ นำกันทุกคนจ้ะ สวัสดีค่ะ